อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องใจดีจะพาทุกคนไปเรียนรู้ขั้นตอนการสมัครสมาชิกกันนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ จำกัด หนึ่ง ยื่นแบบฟอร์มขอเป็นสมาชิก สมาชิกทุกคนจะต้องเขียนแบบฟอร์มทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สอง แนบหลักฐานการสมัคร สำเนาบัตรประชาชน สาม ชำระค่าธรรมเนียมการสมัคร หนึ่งร้อย บาทครั้งเดียว สี่ ชำระหุ้นแรกเริ่มทุกๆเดือนไม่ต่ำกว่า สองร้อย บาท ห้า บริจาคเงินสมทบทุนตะกาฟุนช่วยเหลือสมาชิกปีละ หนึ่งร้อย บาท ในปีถัดไปจะบริจาคตามระดับอายุของสมาชิก หนึ่งร้อย บาทถึง สี่ร้อย บาทต่อปี การจ่ายเงินปันผลบัญชีทุนเรือนหุ้นสมาชิก สหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ จำกัดจะจ่ายเงินปันผลปีละหนึ่งครั้ง โดยขึ้นอยู่กับจำนวนที่สมาชิกฝาก และผลประกอบการของสหกรณ์ในแต่ละปี ตามอัตราที่ได้รับอนุมัติจากที่ประชุมใหญ่ประจำปี สำหรับสมาชิกท่านใดที่ไม่สะดวกมารับเงินปันผล สหกรณ์จะนำเงินฝากเข้าบัญชีวะดีอะห์สิทธิ์ของสมาชิกที่จะได้รับ หนึ่ง ฝากเงินกับสหกรณ์ได้ทุกประเภท อาทิเช่น หนึ่ง วาดีอะห์กระแสรายวัน สอง มุดอรอบะห์ร่วมลงทุน สาม เพื่อการศึกษา สี่ ยุวสกอฟะฮ์ ห้า ฮัจญ์และอุมเราะห์ หก เพื่อกุรบาน สอง ได้รับสวัสดิการต่างๆ เช่น สวัสดิการการแต่งงาน สวัสดิการการคลอดบุตร สวัสดิการการช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาล สวัสดิการเงินสมทบยามชรา สวัสดิการการเสียชีวิต สาม สามารถใช้บริการยืมเงินฉุกเฉิน กอดดุลฮัสซัน สี่ ใช้บริการสินเชื่อต่างๆ ทุกๆคนก็ได้เรียนรู้ขั้นตอนการสมัครสมาชิกกันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้น้องใจดีก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เพื่อพี่น้องเป็นเจ้าของทุกคน เป็นลูกค้าทุกคนร่วมทุนอุดหนุนกันไป